นักธุรกิจเป็นอาชีพเดียวที่ให้อิสรภาพกับตัวเองได้ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าคนหนุ่มสาวส่วนใหญ่มีความฝันแค่อยากจะเข้าไปทำงานในองค์กรยักษ์ใหญ่ ผมรู้สึกเสียดายแทน พวกเขาอุตส่าห์ตั้งใจเรียนแทบตายอ่ะ เพื่อ เพื่อมาสอบเป็นข้าราชการ ความสำเร็จยิ่งใหญ่ที่สุดของบริษัทใหญ่คือการขึ้นเป็นผู้บริหาร ตำแหน่งผู้บริหารถือเป็นจุดสูงสุดของชีวิตมนุษย์เงินเดือน จากการสำรวจของคณะผู้บริหารในประเทศเกาหลีทั้งหมด มีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งนี้แค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบแล้วเท่ากับ เจ็ด คนต่อ หนึ่งพัน คน ซึ่งหลังจากเข้าทำงานต้องใช้เวลาโดยเฉลี่ยนานถึง สิบแปด ปี กว่าจะได้เลื่อนขั้นขึ้นเป็นหัวหน้าแผนก และใช้เวลาโดยเฉลี่ย ยี่สิบสอง ปีในการขึ้นเป็นผู้บริหาร จากผลสำรวจนี้หมายความว่าหากมีพนักงานน้องใหม่ที่เพิ่งเรียนจบและเข้าทำงาน หนึ่งพัน คน จะมีคนที่เลื่อนขั้นขึ้นเป็นหัวหน้าแผนกได้ ยี่สิบสี่ คน และมีคนที่ไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารได้แค่ เจ็ด คน คนที่ขยับขึ้นไปเป็นหัวหน้าแผนกมีแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน เก้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออาจถูกปลดออกจากงาน ซึ่งณเวลานั้นน่าจะอยู่ในวัย สี่สิบ กลางๆ นอกจากนี้ในทุกปีการเลื่อนขั้นขึ้นเป็นผู้บริหารก็ยังมีอัตราต่ำลงเรื่อยๆ มีครั้งหนึ่งสถานกงสุลได้เชิญผู้บริหารในเขตฮุสตันมาร่วมงาน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารที่ได้รับคำสั่งจากสาขาเกาหลีให้มาเป็นประธานบริษัทลูกในอุตสาหกรรมกลั่นน้ำมันของประเทศเกาหลี พวกเขาพูดถึงโปรเจกต์หลายล้านล้านวอนเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อพูดถึงเรื่องส่วนตัวทุกคนต่างหวั่นวิตกว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงหากออกจากงาน แถมยังต้องเป็นห่วงตำแหน่งที่เกาหลีเมื่อวาระตำแหน่งที่นี่จบลง กรณีที่ตัดสินใจลาออกก็คิดไม่ตกกับค่ารถและค่าเทอมลูก จะเงินล้านล้านวอนหรือแสนล้านวอนก็ไม่ใช่เงินของพวกเขา สุดท้ายแล้วถึงจะเป็นผู้บริหารก็เป็นแค่มนุษย์เงินเดือนอยู่ดี ผมคิดว่าเหตุผลที่เด็กหนุ่มสาวอยากเข้าทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ เพราะไม่รู้ความจริงดังกล่าว หากรู้ว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จได้แค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถมหากต้องเกษียณในวัย ห้าสิบ ก็ยังมีเรื่องค่ารถและค่าเทอมลูกให้ต้องกังวลใจอีก ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนที่ได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด มีสติปัญญายอดเยี่ยมที่สุด อุตส่าห์อดหลับอดนอนตั้งใจเรียนถึงต้องการทำงานแบบนี้ การเป็นพนักงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ใช่อาชีพในฝันอีกต่อไป แต่เป็นอาชีพที่แย่งชิงความฝันต่างหาก คุณอยากขายเวลาของตัวเองทั้งชีวิตให้คนอื่น แล้วอยู่เพื่อหาเงินเท่านั้นจริงๆหรอครับ จะบอกว่าทั้งชีวิตก็ไม่ถูกนัก เพราะพออายุใกล้ ห้าสิบ บริษัทก็เริ่มขอให้คุณคิดเรื่องเกษียณแล้ว ไม่มีใครอยากซื้อเวลาของคุณอีก ทั้งที่คุณยังต้องมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกนานหลายปี ถึงเวลานั้นก็ทำได้แค่นั่งบ่นกับตัวเองว่า อายุปูนนี้จะให้ไปเริ่มต้นทำอะไรได้อีก นี่หรอครับอาชีพในฝันของคุณ ทำไมคุณถึงไม่คิดจะเป็นนักธุรกิจหรือนายทุนด้วยตัวเอง หรือว่ากลัวความล้มเหลวกันแน่ อัตราที่คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจสูงถึง สี่สิบสอง เท่า เมื่อเทียบกับการขึ้นเป็นผู้บริหาร ถ้าคิดว่าตัวเองไม่มีเงินทุน ผู้ก่อตั้งบริษัทจำนวนมากก็ไม่ได้มีเงินทุนมาตั้งแต่แรก พวกเขาใช้เงินน้อยนิด เริ่มต้นทำธุรกิจแบบค่อยเป็นค่อยไป ถึงจะมีความเป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่คิดยอมแพ้ มุ่งมั่นก่อตั้งธุรกิจขึ้น ถ้าคุณคิดว่าตัวเองอาจเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ล้มเหลว ให้ลองคิดอีกมุมว่า คุณมีโอกาสจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซ้ำพออายุ ห้าสิบ ปีก็อาจถูกบริษัทขอร้องให้ลาออกอีก ทุกธุรกิจมีโอกาสล้มเหลวสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่โอกาสที่คุณจะไม่สามารถขึ้นเป็นผู้บริหารสูงกว่าถึง สิบสี่ เท่า ถ้างั้นทำไมถึงยังอยากกระโจนเข้าสู่การแข่งขันที่ไร้ความหมายอีกล่ะ ไม่อยากเป็นผู้ควบคุมชีวิตตัวเองจริงๆหรอครับ ไม่เกี่ยวเลยว่าตอนนี้คุณมีงานทำแล้วหรือไม่ ต่อให้ทำอาชีพเฉพาะทาง เช่นหมอ หรือทนายความ ถ้ามีโอกาสก็จงสร้างธุรกิจของตัวเอง หมอจงวาดฝันที่จะเป็นเจ้าของกิจการ ผู้มีใบประกอบโรคศิลปะ ทนายความจงคาดหวังที่จะเป็นเจ้าของบริษัท ผู้มีตั๋วทนายความทุกคนเป็นนักธุรกิจและนายทุนได้ทั้งนั้น โปรดอย่าวางเป้าหมายของชีวิตไว้ที่การเข้าทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่เพียงอย่างเดียว จงท้าทายและจงฝันถึงทางรอดอื่น เป็นผู้มอบเงินเดือนให้แก่ตัวเอง จ้างตัวเองไปทั้งชีวิต มอบเวลาของตัวเองให้กับตัวเองเท่านั้น ชีวิตที่มีเพียงครั้งเดียวนี้ จงทำให้ตัวเองเป็นของขวัญสำหรับชีวิต เอาชนะความหวาดกลัวไปให้ได้นะครับ